สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะคะ
วันนี้เราจะไปไหนคะ
เราจะไปตำบักหุงค่ะ
ตะบักหุ่งตะบักหุ่ง
ส้มตำนะคะ เราจะไป
สวัสดีครับพี่ลาสวัสดีครับ
make ส้มตำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องจ๋าทางช่องลำเพลินโชว์
รถครัวใส่อะไรยาย
Official มูนี่นะครับ
พ่อรถครัวอยู่ไหนค่ะ
ทางพุ่น
รถหยังก่อน
รถครัว
รถครัวว่าท่านเห็นอยู่นายสิแก่พุ่นละพ่อกับว่าท่านเห็นจักเทื่ออยู่อีหลาสิไปเฮ็ดหยัง
นะคะตำบักหุงค่ะ
ไปตะบักหุ่งค่ะ
ตำบักหุ่น
ตะบักหุ่ง
ตำบักหุ่น
ตะบักหุ่ง
ตำบักหุ่นไปไปเบิ่งอีหลาตำบักหุ่งสิตำเป็นบ่สิตำเป็นหรือตำตายค่อยดูนะครับ
อยากกินตะพ่อ
วันเนี้ย
ตำเป็นละเนาะ
พักเพลงอยู่ตำบักหุ่งไม่รู้จะตำเป็นหรือตำตายไปดูสิกินได้บ่อ๋อ
สวัสดีค่ะ
กินได้พ่อดารามาดารามา
ดารามา
เคยตำอยู่แม่นบ่
ดาราอีหยัง
อะไรเตะ
สวัสดีค่ะ
เคยตำอยู่แม่นบ่บักหุ่ง
อุ้ยลืมเอาเงินมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันสีซื่อ
เยมีอยู่
แม่สวัสดีค่ะ
กินนุ่ม
เอาจะมาตำบักหุ่งว่าซั่นว่าฮักแพงบอกจะมาตำบักหุ่ง
อุ้ย ขอบคุณนะคะ
นี่บรรยากาศในครัวสอนหยังเนาะท่าน
อ๋อ มีเงินอยู่
ๆล้วนหมูค่ะ
เงินเฮ็ดหยังไปซื้อซื้อตำบักหุ่ง
ล้วนหมูใส่ข้าวตักแตง
แม่นพ่อ
ซื้อถ้วย
ซื้อซื้อถ้วย
อ๋อซื้อถ้วยซื้อถ้วยโฟม
แม่ฟานเพื่อหนูได้บ่
ขูดเอาเด้อนี่เด้
ตำบักหุ่งอย่าไปขูด ถ้าพิถ้าขูดพิสูจน์พ่อบอกเลยว่า
ถ้าฝานที่ว่าเป็น
ไม่แซ
ถ้าขูดมันแสบพ่อตัดเอา
ไม่แซ่บเหมือนฝานเอา
แม่ค่ะเอาอัน
ฝานว่าเป็น
นะหนูเนี่ยหนูฟานให้
เอาอีหลีถ้าถ้าฝานน่ะแซ่บกว่าขูด บอกเลยตำบักหุ่งถ้าขูดน่ะพิสูจน์แห้ง
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ใช่แล้วถ้าขูดพ่อขูดมันจะแบบกรอบๆไหม
ฮะ
ขูดฝานบ่ได้เสียนี่
ถ้าขูดมันจะกรอบมาก
แมน
ถ้าถ้าขูดเอามันจะเละเอาเสียอีหลีเสร็จน่ะมันเละ
ฟานเอา เดี๋ยวเยซับให้
เสร็จเละ
เยซับเป็นอยู่
อ่า
หมูฟานพ่อแซ่บมากินแบบเป็นขูดไหมอะพ่อ
แขวว่าดีสิ
ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวกับ
แขวว่าดีสิ
แถวผู้เขาแล้วหนูเขาแล้ว
เอาจะคอยดูนะครับน้องฮักแพงจะมาตำบักหงสู่กิน
พอเขาซื้อมาคือกันเขาไม่ได้ขอมา เขาซื้อมาขายเขาไม่ได้ขอ
อันนี้นะคะ
สิได้กินบ่อืมสิตำเป็นบ่
มาขาย
อย่าใส่หลายเด้อสุรสไม่ทำนี่
น้ำตาลน้ำตาล
เส้หน่อยเสียบหน่อยเสียหลายเสียบหลายตัวผมขึ้นรถนี่
แม่ค้าไปสุรสไม่ทำนี่แล้วนี่เบิดขึ้นเนี่ย
โอ้ยบัดคืนนี่ก็หัวล้านแล้ว
แต่ว่าปลาแดกยี่ห้อนี้แซ่บอยู่
เบิ่งแน่จะบ่มีผมแล้วนี่
อันสปอนเซอร์สเปรย์ฉีดผม
เมื่อคืนพากันพักแรกไปใส่ก่อนเมื่อคืน
สเปรย์ปลูกผมเข้า
ผู้พามา
เบิดแล้วนี่
เข้าวงเนี่ยเด้อโฆษณานะ
ผา
สปอนเซอร์อันสเปรย์ฉีดผมมันต้องเขาแล้วเพราะว่า
ผงชูรส
มาเบิ่งแล้ว
สู้รถหลายเนี่ยมึงเนี่ย
ต่ำ
โอ้เขาสิแซ่บอยู่บ่ล่ะลูก
มาดู
ตำบัก
นางฟ้าต่ำ
โอ้ยเสียววันนี้ออกก็ดอกผู้ใดสิมาหลงตำสิมาหลงเอาเกียร์ใส่เดี๋ยวก็ว่าแม่อีก
หุ่ง
จะแซ่บบ่น้อ
บ้าผงชูรส
ถ้าเราไปทำการแสดงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ปลา
รถครัวของเราก็จะ
มักลายอ่ะ
standby หลังเวทีนะครับบ่มุมซ้ายก็
แพง
ขา
มุมขวาแหละแต่ว่าต้องมาฮอดก่อนหมู่
เบิ่งแม่ไปจับสลากมาร้อยหนึ่งแม่ได้ซ้ำ
อุ๊ย
อ่ารถครัวของเราก็ต้องมาตั้งแต่
นี่ล่ะ
แม่แม่ตาอันนี้ก็คุ้มแล้วแม่อันนี้ก็
เช้าตั้งแต่บ่ายนะครับ พร้อมกับทีมงานตั้งเวที
คุ้มแล้ว
ร้อยหนึ่งอะนะ
พร้อมกับทีมงาน
คุ้มแล้วค่ะ
อ่า ที่มาตั้งไว้ที่น่ะคือแม่
มีน้ำขายบอที่นี่
พัด
ครัวแม่ครัวของเรานี่จะต้องมา
แม่หนูเคยไปจับได้อันนั้นดิ
ได้เหรอ
standby
เคยได้หยังวะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
เคยได้ผัดลมบ่เคยได้ผัดลม
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าทีมงานของเรามา
กินเผ็ดบ่ได้
แม่ครัวก็ต้องนึ่งข้าวนึ่งหยังให้สุกแล้วจังซี่นะ
พ่อกินเขาวไปค่ะ
ย่างเลยจ้ะได้ถ้ากินตำบักหุ่งแล้วอีหลานี่ล่ะ
อุ้ยกินฝีมือหนูบ่
เออจังว่าสิถาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดรสชาตินี่นะตำบักหุ่งไทยร้อยเอ็ด
โอ้โอ้ มื้อนั่นพ่อหนูมาต่ำกับอีพ่อน้ำบักพริกเข้าตา
อ่า
แต่ว่าแต่งหน้าแล้วปู๊ดทรมานบ่คะสิรับตาก็บ่ได้
อ่า เวลาตำขันขันมีน้ำก็เอามือป้องไว้ตัวเนาะมือบ่ป้องมันก็เด็นเข้าตาแหล้วเนาะ
หนูนี่หนูจำสิ
อืม
แหนมเบิ่งน้ำแล้วก็ตำน้ำ
อ่า
มันก็เลยเข้า
มื้อนี้บ่สำบายคือกันแม่นบ่เนี่ย
สำบายค่ะ แต่ว่าขี้ฝุ่นหลาย
อ๋อที่ฝุ่นหลายที่ที่ดังแดงแท้มื้อนี้บ่ต้องห่วง
แต่งหน้าหลาย โอ้
เพราะว่าพื้นที่ของเราเป็นขี้ดินแดง ขี้ดินเอ่อขี้ดังแดงแท้ๆมื้อนี้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศอยู่ในป่าในดงถ้าบ่ขี้ดังแดงก็ถึงยุ่งหามก็บ่ถึงยุ่งหามก็ต้องงูเหลือมลากไปกินแน่นอนมื้อนี้
มื้ออื่นเช้าสิหนาวบ่
เบื้องหลังเวทีเพิ่นกว้างสุดลุงหูหลุดตาพี่น้อง
หนาวสักหนาวเลยล่ะ
มาเยอะไหม
ให้หมองนี่เพิ่นปลูกมันอยู่ประมาณ
เอา หาหาสากสาก
สามสิบ
ให้ยาย
ไม่ครบ
ถึงสี่สิบไร่ได้
เฮ็ดหยัง ขูดเป็นบ่
เป็นคือเป็น
ตกลงสิขูดเอาแต่
ทำแง่บักกออันไหม
ขูดค่ะขูด
เอา
มะละกอเบิดไป
ไปดูที่จะจะทำเป็นไหมโอ้ยเบิ่งทาขูดบักฮุงกับบ่เป็นแต่ได้ขายพ่อผม
เอาเบิดแล้วอ่ะ เยือนมาให้แน่ ให้คนสวยทำนะคะ
อ่า
มันสวยกับเฮ็ดบ่เป็น
นี่จะคือ
อ่า
เอามันติด
นั่น เห็นบ่
มันต้องซับเอา
อย่าขูดเล็บเจ้าของซะน้ำได้อล่ะ
มันจังนัว
บักฮุงหยังคือแข็งแท้สิว่าดิ
นั่นล่ะเคล็ดลับ
ตรงนี้กับให้เขาสูบไว้
โอ้ยมันให้มันเบิดแล้ว
ต้องฟันไหมหรือเปล่า
นี่ครับวันนี้
อุ๊ย
ผาซิม
นึกว่าใคร
สวัสดีค่ะคนสวย
ผาซิม รอชิม
มีปากกอย
ฝีมือฮักแพงตำบักฮงนะครับ
มาหอดโดดไปเอื่อย
มีบางอย่างอีกบ่จ้ะ
เพิ่งมา ไปแวะ เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก่อน
เที่ยวอีกและเตีย
ใช่
ก็คือไม่ชวนเลยเหรอ
เอาก็หนูออกมาก่อนอ่ะ
หนูออกตาเที่ยงพุ่นนะ
เนี่ย
บรรยากาศ
ฉันได้ยินเสียงไฟพุกอยู่แต่ว่าฉันเพิ่ง
อืมนี่แหละพี่น้องทากินตำบักฮุงกับอีหลา
ตื่น
เออโอ้โคก
ไปใหม่วันหลังไปใหม่
โคกนี่คือสีเขียวๆ
ไปอีก พรุ่งนี้ไงฉันไม่ว่าง
กล้วยเอาบ่
โอ้ยพรุ่งนี้จะกลับบ้าน
ไปไหนดี
จะไป
เหมือนกัน นี่ก็จะกลับบ้าน
ไปเที่ยวที่บ้าน
นี่ก็จะกลับบ้านบ้านอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อ อยู่บ้านอะไรคะ
อยู่เสลภูมิ
อยู่บ้านอะไรถามมาบ้านยัง
จำไม่ได้
คิดตัวว่าคือ
ก็สิบอกว่ายี่หลีบ่จ้า
หนาวว่าเมื่อขึ้นภูผาม่านนี่ล่ะ
หนาวค่ะพ่อ
แสดง
หนาวจนพ่ออาบน้ำ
แสดงว่ามันอยู่ติดภูเขาเลยเนาะภูผาม่านนี่ต้องเป็นภูเขา
อันที่พักมันอยู่ตีนภูเขาเลยค่ะย่างออกไปก็เป็นภูเขาเลย
เป็นอหยังก็ไออุทยานแห่งชาติบ่
บอค่ะพอเป็นอาดเขาเรียกอะไรนะ
ที่ที่ตั้งแคมปิ้ง
อ่าง
แม่นค่ะ
อ่างเก็บน้ำบอก
จะมีแคมปิ้งจะมีล่องแพอืมมื้อหนูไปล่องแพ
อ๋อ อ๋อมีล่องแพด้วยต้องต้องพ่อเนาะเนาะว่าเห็น
ใช่ค่ะ
ลากยาง
ว่าล่องแพนึกว่ามันไปเมืองกาญหรือล่องแพน่ะ
แม่ก็ได้ประมาณเพราะเขียนว่าบักฮงอ่อน
บอค่ะ อยู่นี่ก็มีอยู่ขอนแก่นก็มี
ล่อง
พัตเตอร์
อืม เอามาจับเบิ้งบัดนี่ผู้สิตำบักฮุงมาจับโคกเบิ้งดู
หนู
มาจับสากเบิ้งดูเป็นจังได
หนูจื้อละแม่ บ่ไก่แล้วบ่ขอไก่บ่ไก่
ฮะ บ่ไกลแล้วย่านบักขี้เข้าตาอีกแต่
แม่นค่ะครึ่งหนึ่งของชีวิ
เอา
ต
อย่า
ที่ทำ
ไออีหลานี่เป็นแอดมินมาใหม่แม่นบ่หรือว่าเอื้อยมานำ
เอื่อย
แอดมินคนใหม่ค่ะ
เอื้อย เป็นพี่น้องกันบ่
แอดมินแบบชั่วคราว
เป็นพี่น้องกันบ่เฮ็ดจังได
เป็นแม่นค่ะลูกพี่ลูกน้อง
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องอยู่บ้านเดียวกัน
นอนน้ำกันเลยค่ะ
ซุ่มเดียวกันเห็นบ่
แม่นค่ะ แม่น
แต่ว่าหน้าตาคือกันอยู่เด้คล้ายๆกันอยู่ใส่เบิ่งเอาหน้ากากลองเบิ่งฮะ
บ่ค่อยคือ
ฮะ
เขาเขาจะบอกว่าหนูคือแม่แหม่ม
คือแม่แม่ม
คือแม่หนู
แต่ว่าก็มีส่วนคล้ายอยู่ข้างข้างกับปาก สีศพอะคล้ายๆกันแต่สีศพ
พี่ศพ
สีศพรู้จักไหมสีศพ
ขี้โซบ
อ่าบ้านเฮาก็เอิ้นสีศพเบิดล่ะ
อุ้ย
อืมเออ นี่คืออยู่นี่ เป็นแต่ได้กินอยู่บัดนี้
คลิปนี้คนสวยส้มทำส้มตำนะคะ
ออกไป
อืม
พอละอุ้ยหลายปะค่ะ
แต่มันจะยุบไงยามเขาต่ำมันสิเหลือหน่อยๆเอง
สำนั้นแล้วพอดีขันกินสองสามคนได้แล้วเท่านั้นจังได๋ก็บ่เบิด
เบิร์ดเยี่ยแบบแล้วกินหลาย
อีเมกินอะไร
วันนี้ได้อะไรกินครับ วันนี้แม่ครัวเรา
อุ้ยใส่ปลาแดกความเตี๋ยมันเป็นสูตรเหรอคะ
แกงแกงไก่ใส่บักโตน
บ่ค่อยเค็ม
บึกตูน
หมูหรือเปล่าพ่อ
อืม
เอา
แกง
เค็มหมู
หมู
เผ็ดเผ็ด
หมูป่ะ
หรือไก่
อืม
เออกับหมูคืออยู่
มันสิแซ่บบ่
ให้ยายตำเหรอ
เติมความนัวจักหน่อย
ป้าดปานนั้นคือว่าสิมาตำบักฮุงอุตส่าห์สิสิมาชมเบิ่งตำบักฮุงเค็ดแล้วว่าซั่นนะ
เอ้าหนูตำก็ได้ไหมพี่เอิญ
ฉันบอกว่าเผ็ดเผ็ดเดี๋ยวตำบักพริกให้
เออ
บ่เอาเพชร
เอายายแม่มบอกว่าเผ็ดเผ็ด
โมแพ้ว่ากินเพชร
เอาเจะของก็กินคนละโคกกันนะ
กินเผ็ดๆก็ดี มันก็สิได้
มันสิ
หาหน่วยพอ
คอโล่งๆ
โอ้ยเผ็ดด้วยนั่น
อุ้ยอือมันเผ็ด
ครบอายุ
โละลงไป
ใส่ครบอายุ ครบอายุ
เอาเด้อ
บักพริก
คันบ่อยากให้มันเด่นก็ใส่อันพวกนี้ไปน้ำยามตำบักพริก
สรุปแล้วก็ก็บ่แล้วเอื่อยคือเก่าอืม
อ๋อ เป็นสูตรเป็นสูตร บ่แล้วเอ่ย
บ่แล้วเอื่อยคือเก่าเอื่อย
ยานั่นเดี๋ยวแพงใส่เอง มันเป็นสูตรสูตร
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้น้อยเกิน เดี๋ยวแพงใส่เอง
บรรยากาศหลังหันนะครับ พี่น้องวันนี้เก็บบรรยากาศมาพอครับน่าฮักแพงนักร้องนักร้องสาวแก้มแดงฮักแพงวรัญญาพรอืม
นักร้องสาวเสียงปากกาแงง
สายย่าเพิ่น นะ
เอามาแพงตำเอง
เอาสิตำบักพริกให้แหมอันนี้ตำบักพริกก็ซื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คันบ่อยากให้มันเด่นอย่าบอกแล้วให้ใส่แบบนี้มันต้องบ่เด่น นี่แล้วก็เอาลงติดไว้แพง เบิ่งสิสอนเฮ็ดจั่งซี้
อ่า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 
หงุดหงิดเมื่อเช้านี้บ่ได้กินกาแฟ หนาวก็หนาว
บ่ต้องตำ แรงไรเดี๋ยวมันผิดอืม
มา มาละซากดิ
ก็สากนี่แหละนี่
สิรอดปะนี่เขาเอาแหลกเท่านี้เตี๋ย
อืมมันจะเผ็ดไงคันบอกว่าบ่เผ็ด
ใส่ปลาแดกเอาไป
อืมแหลกๆโลดคันให้มันเผ็ดๆ
ไปทางที่มื้อนั้นแพงต่ำแหมพ่อปู่บอกว่าแซ่บ
บ่ต้องส้มเด้อบ่เอาส้มมีบักเขือส้มบ่บ่มีบักเขือเทศเหรอ
บะเขือส้มคือหยัง
ก็นี่แหละบักเขือส้มเอาใส่ตำบักหุ่ง
มันสิเรียนเด้มันจะเรียนเขาตาเด้
มีอันนี้ เอาคือบ่ <coughs> ใส่บักนาว
เดี๋ยวคนก่อน
ใส่เคียงให้มันแล้วก่อนแล้วใส่เส้น
บ่
อืม
มันก็สิบ่แล้วจักเที่ยเนาะบักนาวบักนาว
บ่เอาส้มเด้อ
ใครก็บอก
ปาดเจ้าเด้นี่เฮ้ยอันเปี้ยงเดียวก็พอแล้ว
ถ้าเจ้ามีน้ำขายปะนี่
อืมช้อนลองออกไปซื้อน้ำนั้น
อย่าสิไปซื้อน้ำ
บะเขือเทศบ่ล่ะติ
มีหน่วยเดียวบ่ใส่ก็ได้ดอก
ใช่บะเขือบ่
<coughs> แล้วแต่ใส่ก็ได้ มีหยังกินอีก
นั่นกับข้าวมันจะตักแล้วบะเขืออันบะเขืออีนี่ไง
นี่บักบักเขียเคีย
ขึ้นอะบะเขือหยังก่อน
บักเขียเปาะบ่แม่นบักเขียเคียก็บักเขียนี่ล่ะ
ใช่ปลาแดกบ่
ใส่อีกหึใส่หลายๆเลยปลาแดกให้มันนัว
ผงชูรส
ใส่แล้วเด้
นิดเดียวนึง
เอาไม่สอนอยู่แหม เออ เออ เคล็ดลับความอร่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ค่ะโซะลงไป โซะหนึ่ง
โซคือหยัง
จาก
มาพอแล้ว
ซิมก่อน
บ่ต้องซิม
ฮะ
ตำแล้วแสดงว่าแซ่บแล้ว
ว่าเผ็ด แล้วก็เผ็ด แล้วก็เผ็ด
ก็เจ้าใส่บักหลาย มึงแบบพี่อ๋อ
เอายายแหม่มแล้วบอกว่าขอเผ็ดเผ็ดซืนซืนๆมึงซิมกันน่ะ <coughs>
ได้ปะ
เออแซ่บอยู่บ่ได้บ่เผ็ดนัว
ป้าไปตักเอาแล้วจุด
อืมแอดมินกับคันคอ
แอดมินได้เหรอ
เออ เป็นแอดมินแล้ว เป็นแอด เป็นแอดมินชั่วคราว แบบมื้อนี้ก็แล้ว
อืมเอาไปกัน
นี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนก็หาเดี๋ยวว่าก็บอกว่าคือ
เอาตอนไหนปะ
เอาน้ำเนี่ย
กินหลายคนเดี๋ยวบ่พอกันกิน
พอแล้ว
ไป
พ่อบ่
พอพอ
มีอะไรกินวะนี่
นี่นะคะ
เนี่ยเขาก็โชว์เขา
เอาเอาผัดน้ำ อยากกินผัด
พลาดยัง
นั่น
พอนี่จักอันเด้อลูกโอ้ย
ซื้อผมอีก
จะบะ
ห้าบาทปิดคลิปก่อน
นะ
ปิดให้นะ
อ่ะปิดว่างเลย
เอานี่ของอีหลาน
ลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
ไปแต่ละม่วน
บ๊ายบาย
บอกกันละตัว.